จำเป็นไหมว่าต้องเลือกน้ำมันเครื่องเกรดสูงๆมันไม่ค่อยประหยัดน้ำมันเลยน้ำมันเครื่องอ่ะเราเลือกกันยังไง ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าน้ำมันเครื่องอ่ะเราเลือกกันยังไงจำเป็นไหมว่าต้องเลือกน้ำมันเครื่องเกรดสูงๆหรือคุณภาพดีๆหรือยี่ห้อแปลกๆเพื่อหวังประสิทธิภาพการทำงานจะมีที่ไหนบ้างที่แบบมีความน่าเชื่อถือ ไม่โดนหลอกว่ามีน้ำมันปลอมเดี๋ยววันนี้ ก็จะพาไปดูเทคนิคดีๆในการเลือกน้ำมันเครื่องนะครับที่ ประหยัดงบและคุ้มค่ากับรถของคุณที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ น้ำมันเครื่องเป็นอีกสิ่งที่สำคัญมากๆมีหน้าที่ในการหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆที่เกิดการเสียดสีกันระหว่างการทำงาน สำหรับน้ำมันเครื่องมีมากมายหลากหลายยี่ห้อหลายค่าการหล่อลื่นและมีหลายเกรดก็คือสังเคราะห์แท้ระยะการเปลี่ยนจะอยู่ที่ประมาณ หมื่น กิโล มีราคาสูงที่สุดนะครับในกลุ่มนี้ ต่อมาเป็นกึ่งสังเคราะห์ระยะการเปลี่ยนจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง ห้าพัน กิโล ราคารองลงมานะครับและกำลังเป็นที่นิยมเลย ต่อมาถ้าเป็นเกรดธรรมดาระยะเปลี่ยนอยู่ที่ไม่เกิน ห้าพัน กิโลนะครับราคาตัวนี้จะถูกที่สุดแล้วก็จะไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าใดนักนะครับ วิธีเลือกน้ำมันเครื่องที่ง่ายที่สุดอาจจะดูจากสมุดคู่มือประจำรถว่าผู้ผลิตรถแต่ละค่ายแนะนำให้ใช้น้ำมันเครื่องแบบไหนก็ให้ใช้แบบนั้น แต่ถ้าต้องการใช้เต็มประสิทธิภาพมาดูกันว่าเราต้องเลือกอย่างไรนะครับเรื่องแรกที่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนเลยนะครับ ค่าความหนืดของน้ำมันเครื่องเป็นตัวเลขที่อยู่ข้างแกลลอนน้ำมันเครื่องเช่น ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับส่วนใหญ่มีขายทั่วไปคือตัวเลขด้านหน้าจะดีและจำเป็นต้องดูสำหรับรถที่อยู่ในเมืองหนาวนะครับส่วนตัวเลขด้านหลังอ่ะจะดีและจำเป็นต้องดูสำหรับรถที่อยู่ในเมืองร้อนนะครับข้อต่อมานะครับก็คือสำรวจตัวเองว่าเรามีนิสัยการขับขี่อย่างไรใช้งานรถที่ไหนเป็นสำคัญเรื่องนี้เป็นหัวใจสำคัญของการเลือกน้ำมันเครื่องเป็นอย่างมากในการใช้งานทั่วไปถ้าคุณเป็นคนขับรถไม่เร็วไม่มีประโยชน์เลยถ้าคุณจะเลือกน้ำมันเครื่องที่มีความหนืดสูงเพราะว่าเครื่องยนต์ไม่ได้ทำงานหนักบ่อยครั้งน้ำมันเครื่องทั่วไปเช่น ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ ศูนย์ ดับเบิลยู สามสิบ ก็เอาอยู่สบายๆนะครับรวมไปถึงรถที่ขับในเมืองไม่ได้ใช้รอบเครื่องยนต์สูงน้ำมันเครื่องเกรดทั่วไปก็เพียงพอแล้วแต่ในทางกลับกันถ้าคุณเดินทางไกลบ่อยเครื่องยนต์มีการทำงานที่รอบสูงบ่อยครั้งอาจจะต้องใช้น้ำมันเครื่องที่มีความหนืดสูงกว่าที่แนะนำเลยก็คือ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ หรือ ห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับยิ่งขับเร็วควรใช้น้ำมันเครื่องที่ดีนะครับเพื่อช่วยในการหล่อลื่นเครื่องยนต์ถึงตรงนี้หลายคนคงอยากเลือกน้ำมันเครื่องที่มีความหนืดสูงเพราะว่ามันปกป้องได้ดีกว่าและดูเหมาะสมกับเครื่องยนต์ในเมืองไทยมากกว่าแต่การเลือกน้ำมันเครื่องควรดูอย่างอื่นประกอบด้วยน้ำมันเครื่องที่เหมาะสมกับเราไม่จำเป็นว่าต้องมีความหนืดสูงอย่างที่เข้าใจกันเพราะไม่มีใครหรอกครับเหยียบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ โลตลอดเวลา เว้นแต่ว่าคุณใช้รถสปอร์ตหรือคุณกำลังแข่งรถอยู่นั่นเองการใช้น้ำมันเครื่องที่มีความหนืดมากเกินไปมีผลข้างเคียงนะครับก็คือ มันทำให้รถอะประหยัดน้ำมันลดลง และด้วยเหตุผลนี้เครื่องยนต์ความจุน้อยๆจะไม่แนะนำให้ใช้น้ำมันเครื่องที่มีความหนืดสูง และเรื่องที่สำคัญที่สุดในการเลือกน้ำมันเครื่องคือราคาครับ ต้องไม่สูงเกินไปในการเปลี่ยนแต่ละครั้ง อย่าเลือกน้ำมันที่ความหนืดสูงจนเกินไป โดยคิดว่าจะช่วยปกป้องเครื่องยนต์ได้ดีกว่าเดิม ทั้งที่คุณไม่ค่อยได้ใช้รถหรือขับรถไม่เร็วนะครับ สรุปเลยแล้วกันครับ การจะเลือกน้ำมันเครื่องต้องดูที่ หนึ่ง คำแนะนำผู้ผลิตแต่ละค่ายรถ สอง สภาวะพฤติกรรมผู้ขับขี่ สาม ราคาน้ำมันเครื่องที่เรารับได้นะครับ แต่ถ้าหากยังมีข้อสงสัยอยู่และแบบ อยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ผมขอแนะนำที่นี่เลยครับ อ๊อกเล็ต Service ที่นี่มีเจ้าหน้าที่และทีมช่างนะครับ คอยช่วยแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดและคุ้มค่าที่สุดให้กับทุกคนแน่นอน มีน้ำมันเครื่องให้เลือกหลากหลายแบรนด์ เช่น Motul Liquimoly เอนอส Valvoline เป็นต้นนะครับ และมีบริการอื่นๆเพิ่มเติม เช่น เปลี่ยนน้ำยาแอร์ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ แบตเตอรี่ ผ้าเบรก เป็นต้นนะครับ โปรโมชั่นตอนนี้ก็คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องราคาเริ่มต้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ฟรีตรวจเช็ครถยนต์ ยี่สิบ รายการ และบริการอบโอโซนฟรีเพื่อฆ่าเชื้อโรค ฆ่าโควิด และกำจัดกลิ่นต่างๆ มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
คุณลูกค้าคะรถของคุณลูกค้านะคะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม ขอบคุณครับผม
ส่วนคุณลูกค้าเซ็นรับรถตรงนี้ด้วยนะคะ
ได้ครับ เป็นไงบ้างครับที่นี่ อ๊อกเล็ต Service นะครับ ผมบอกได้เลยว่าที่เนี่ยมีความน่าเชื่อถือแล้วก็ราคาย่อมเยานะครับ ไม่แพงอย่างที่คุณคิดเลย ท่านใดสนใจที่อยากเข้ามาเปลี่ยนนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่เส้นบ้านเก่าพานทองนะครับ ติดปั๊มปอตอทบ้านเก่าเลย หรือสนใจโทรมาสอบถามที่ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สอง เก้า แปด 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 นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดสิ่งดีๆ และความรู้ดีๆ ที่เราจะนำมามอบให้ทุกคนนะครับผม ตอนนี้โก้ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย